สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เรากันมาเข้ามากันที่ ชาวเลโฮมสเตย์นะคะ อำเภอปากพนัง นครศรีธรรมราชค่ะ นี่บรรยากาศทางเดินไปห้องพักนะคะ บรรยากาศเงียบสงบนะคะ ทางเดินเดินได้เดินไปจนสุดทางได้ อันนี้บรรยากาศภายในห้องพักค่ะ ด้านหลังห้องพักเป็นระเบียงนะคะ บรรยากาศสีเขียว อาหารเช้านะคะ อาหารเช้าสำหรับสองท่าน เป็นข้าวต้มแล้วก็ขนม ในนี้ฝั่งคาเฟ่ค่ะ ก็เป็นธรรมชาติ เน้นธรรมชาติสองข้างทางสีเขียว เดินไปบนสะพานไม้ค่ะ บรรยากาศดีมาก ว่างๆแวะมาเที่ยวกันนะคะ พิซซ่าของทางร้านค่ะ ขอบคุณค่ะ